สิวตรงนี้กับตรงนี้ คือเวลาเวลาสำคัญสำคัญอะ เวลาที่เราจะต้องไปออกงานไปเจอใครเจออะไรก็แล้วแต่ช่วงสำคัญสำคัญอะจะชอบเป็นสิวเซลล์สาขาไหนครับ อ่ามิซูอิมเพชชั่นสุขาภิบาลสามนะคะ search ว่าอิมเพชชั่น จะมีคนที่สวยๆอยู่ในนั้นนะคะเออ search ได้เลย จะเจอคนที่สวยๆวันไหนจะมารบกวนแจ้งให้ทราบด้วยนะคะจะได้แต่งหน้าให้ตรงปกเพราะปกติอะ เป็นคนแต่งหน้าน้อยนะคะเวลามาเจอก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ตรงปกเลยอะไรอย่างงี้รบกวน รบกวนแจ้งด้วยนะคะจะมาวันไหนช่วยนัดทำการนัดหมายนิดนึงจะได้แบบประโคมหน้าให้นะคะ หน้าโอเค ยังไม่ค่อยดีค่ะพี่โบ๊ทแบบมันยังเจ็บอยู่อ่ะแล้วแล้วคืออยู่ดีๆฝั่งเนี้ยโอโอเคดีขึ้นหมายถึงว่าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยดีแต่ว่าฝั่งเนี้ยไหมดันโผล่ขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวน่าจะต้องไปให้หมอเขาเขาตัดออกเพราะว่ามันเกินขึ้นมาแต่จริงๆมันไม่เป็นไรนะ เซลล์ชื่อน้องพลอยรู้จักไหมครับไม่รู้จักเลยค่ะ <laughs> ต้องถามว่าเขาอยู่ศูนย์บริการเออเขาอยู่เขาอยู่ที่ไหนถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่สาขาเดียวกับเมย์อะเมย์ไม่รู้จักนะเออเมย์ต้องพูดอย่างนี้ก่อนถ้าบอกว่าเห็นขายมิตซูเหมือนกันแต่อยู่ dealer อื่นอย่างเงี้ยคือเมย์ไม่รู้จักนะคะเพราะว่าเซลล์มิตซูอะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีแบบโชว์รูมมันก็มีหลายที่ทั่วประเทศอะเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เอ็นดูโอ้อยากสวยขอบคุณนะคะคุณอาร์ตสำหรับของขวัญนะโอ้ เนี่ย ความสวยนะมันไม่ปราณีใครจริงๆคือเรื่องแบบศัลยกรรมหัตถการนะอันนี้แบบสำหรับสาวๆนะ ใครที่ทำแล้วแบบสวยอะสวยแบบถือว่าโชคดีมีบุญ สังเกตเลยไว้สังเกตเลยนะผู้หญิงอะก่อนไปศัลยกรรมนะสวดมนต์ไปมูว่าขอให้ทำศัลยกรรมแบบออกมาแล้วจึ้งออกมาแล้วปังออกมาแล้วเป๊ะเพราะบางคนต้องได้ไปแก้ทำเสร็จแล้วแบบรู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ยอาจจะหกเดือนปีหนึ่งไปแก้ก็มีนะพวกศัลยกรรมอะไรพวกเนี้ยมันจะได้ทำหลายรอบถ้าจบคือจบเลย ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเองไปเลย อะไรนะ เซลพลอยเอารถพี่ไปขายครับมือหนึ่ง อุ๊ยอันนี้เมย์ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยสบายดีครับดีเซฟมีแอร์กับพัดลมขายด้วยไหมครับมิซูถ้าเป็นอามิซูอิเล็กทริกมีขายค่ะแต่อันนี้เป็นมิซูมิซูบิชิมอเตอร์นะคะซึ่งจะเป็นขายรถยนต์เนาะ สินค้าก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ รถยนต์ก็มีแอร์นะเอารถยนต์สักคันไหมมีแอร์เหมือนกันเย็นฉ่ำชื่นใจ แล้วก็ขยันพูดด้วยเออเป็นอะไรก่อนก็ไม่รู้ มา turn เหรอคะหรือว่าไงเอ่ยหรือว่า เอาหนูถามหนูถามว่าเซลล์ที่ชื่อพลอยเนี่ยอยู่สาขาไหนเออ พี่ต้องตอบหนูให้ตรงประเด็นนะหรือถ้าเกิดว่าแบบ เราให้เขาด้วยเสน่หาหรือว่ายังไงหรือว่าอะไร ถ้าไม่อย่างนั้นพี่ก็ต้องแจ้งความนะคะพอพี่แจ้งหนูหนูก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะหนูไม่ได้รู้จักเซลล์ที่ชื่อพลอยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่แบบเออสาขาไหนโชว์รูมไหนอะไรอย่างนี้เนาะ โคน่ารักอะขอบคุณนะคะพลอยขายให้ส่งคนอื่น แล้ว แล้วยังไง อ่ะอยากฟังอยากใส่ใจอยากใส่ใจพี่พูดมาเลยพี่พิมพ์มาหนูอยากใส่ใจ หนูมันชาวบ้านหนึ่งอยู่แล้ว แต่หนูน่าจะเป็นได้เป็นชาวบ้านสองหรือเปล่าเออหนูอยากใส่ใจพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา พลอยขายส่งให้คนอื่น เรา <laughs> เอาก็เขาเปิดมาขนาดนั้นนะพี่โบ๊ทหนูก็ต้องใส่ใจหน่อยเร็ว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 เล่ามาค่ะเล่ามา จะได้จะได้ช่วยกันตัดสินไงเนี่ยคนที่ดูอยู่เจ็ดสิบกว่าคนเนี่ย แต่งตัวสวยๆไปทำงานแล้วพี่โหเนี่ยอะตอนนี้ดูดูโอเคใช่ป่ะแต่พอถ้าใส่เสื้อทำงานปุ๊บก็คือเป็นมนุษย์ป้า คือเมย์อะเป็นคนที่ถ้าอยู่ชุดอื่นอะอาจจะโอเคดูปกติแต่พอใส่ยูนิฟอร์มปุ๊บมันก็เหมือนแบบ เออเป็นอีกแบบนึงอะแต่ตอนเนี้ยหน้า กบไม่ไหวละ อ่ะขอสวัสดีนะคะสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะขอบคุณที่กดติดตามก็ขอจอขอใจให้น้องด้วยนะคะทุกคนค่ะถือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นให้น้องนะ เผื่อมีคนรู้จักในนี้เออใช่เนี่ยอะเอาคุณพี่พี่เพชรพี่เพชรเขาชื่อพี่เพชรเมื่อกี้เห็น user ชื่อพี่เพชรนะไปไหนแล้วล่ะ คือเซลพลอยเอา Honda มือหนึ่งไปขายให้คนอื่น แบบใด ขโมยรถแบบนี้หรอ ขโมยรถหรออันนี้ในกรณีเดียวที่คิดได้ก็คือขโมยรถ แล้วคือซื้อชื่อพลอยชื่อพลอยแล้วพอเราถามว่าอยู่สาขาไหน ก็ไม่บอกเราเออบอกเราหน่อยอยู่สาขาไหนอยากใส่ใจเร็ว อยากรู้อยากรู้อยากรู้เรื่องราว รอยสักหมายถึงอะไรครับวันนี้สาม สามโปโลหรือเชิ้ตอ๋อสวม อ่านเป็นไงวะสามสวมสวมโปโลโปโลโปโล เชิ้ตไม่ค่อยได้ใส่ค่ะเชิ้ตอะ ไม่ค่อยได้ใส่ใส่แค่โปโล อ่ะใครที่อยู่ ใกล้ๆมีนบุรีนะ จำได้ฉันจำเธอได้เสมอค่ะดีเซฟใครที่อยู่โซนมีนบุรีอะไรโซนนู้นนะวันที่สิบสองวันที่สิบสอง วันที่สิบสอง สิบหก สิบแปดเออที่จะถึงนี้นะคะเมย์ไปออกบูธที่พรอพรนานะคะ ติดกับแฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะ แวะมาเจอแวะมาทักทายกันได้นะคะ เออ แวะมาดูรถได้นะ ก็คือไปเปิดบูธอยู่พรอพรานานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกอีกทีเนาะว่าอยู่ชั้นไหนโซนไหน เพราะว่ายังยังไม่ได้รู้รายละเอียดนะคะ รู้แค่ว่าจะได้ไปออกบูธนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะ วันที่สิบสอง สิบห้า เอ้ยบอแมน วันที่สิบสอง สิบหก แล้วก็สิบแปดนะคะ เออ มาเจอกันได้ โปโลสีอะไรสีดำค่ะ โอ้เจ็บหน้าโว้ย คือทุกวันนี้ยังนอนตะแคงไม่ได้เลย เพราะว่ามันยังเจ็บอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย แล้วด้านเป็นสิวใกล้กับตรงที่เขาร้อยพอดีอ่ะ สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ พี่ใส่กระโปรงเหรอคะ ใส่กระโปรงทุกวันค่ะ บางวันก็ใส่กางเกง ถ้าวันไหนรู้สึกอยากเตะ อยากเตะหน้าใครก็จะใส่กางเกง ถ้าวันไหนอยากสวยก็จะใส่กระโปรง ถ้าเจอคนหมั่นไส้วันไหนก็จะใส่กางเกง เตะเขาเสร็จจะได้วิ่งหนีทัน ใส่กางเกงซับค่ะ ใส่กางเกงซับ ใส่กางเกงบ็อกเซอร์อยู่ข้างใน อ่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้าพูด พูด พูดคุยกันได้นะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ แต่ขอแบบ คอมเมนต์สุภาพนิดนึงนะคะ คอมเมนต์สุภาพนิดนึง ขอคอมเมนต์สุภาพไม่หยาบคายนะคะ เพราะคนตอบหยาบคายพอแล้ว เพราะฉะนั้น คนดูที่คอมเมนต์นะคะ อย่าหยาบคาย ให้คนพูดหยาบคายคนเดียวพอ <laughs> พี่ไม่ร้อนหรอใส่เสื้อเข้มแล้วใส่เสื้อกล้ามด้วยไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อน